สวัสดีค่ะทุกคน y bienvenidos a mi canal Spanish Kru Up นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spanish Kru Up นะ โอเคค่ะ วันนี้เอ่อเอ่อเป็นเนื้อหานะคะ ก็เกี่ยวกับคำกริยานะ และก็คำนามนะคะ ก็คือเอ่ออยากจะพูดเรื่องดอกไม้บานนั่นเองเนาะ <laughs> วันนี้ วันนี้ดอกไม้บาน อ่า โอเค วันนี้ดอกไม้บานนะคะ ก็คือคำว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือคำว่า bloom นั่นเอง คือไม่มีอะไรหรอกจริงๆ ก็คือเราเดินทางอยู่ในเมืองเนาะ ขับรถขับรถแล้วเราก็เห็นว่า อุ๊ย เอ่อ ฤดูร้อนนี้มีดอกไม้ชนิดนึงที่แบบเบ่งบาน แล้วก็สวยมากเลยนะ ก็คือชมพูพันทิพย์นะคะ โดดเด่นมากแถวบ้านอัพมีอยู่ มีอยู่หลายๆต้นแล้วแบบ อุ๊ย มันสวยมากเลยอะ ชมพูพันทิพย์ ก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าชมพูพันทิพย์เนี่ยเขามีถิ่นกำเนิดที่ไหน แล้วพอ พอ พอค้นไปค้นมาก็เลยเจอว่า อ๋อ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แถบอเมริกากลางนะคะก็เลยอยากจะมา ก็เลย ก็เลยแบบว่า เออ หาคำศัพท์ด้วยว่า อ๋อ แล้วที่นู่นเขาเรียกว่าอะไร ที่ประเทศนั้นประเทศนี้เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ไปค้นเจอข้อมูลที่น่าสนใจ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับต้นชมพูพันทิพย์ แล้วก็ verb เอ่อ เบ่งบานนะ หรือว่า verb florecer นั่นเองนะคะ โอเค อ่า อันดับแรกเนี่ย ขอ พอดีว่าเนื้อหาอาจจะเรียงอย่างนี้ เอาว่ามาทำความรู้จักกับคุณ <laughs> ชมพูพันทิพย์กันก่อนละกันเนาะ เขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Tabebuia rosea นะคะ Tabebuia rosea แต่ว่าถ้าพูดกันว่าแบบชมพูพันทิพย์อะไรเงี้ย เออ หรือว่าชื่อนะคะ ให้ภาษา ภาษาอังกฤษก่อนละกันนะ ภาษาอังกฤษเขาจะมีหลายชื่อเหมือนนะคะ แต่ว่าที่น่าจะคุ้นๆน่าจะเป็น Rosy Trumpet Tree ใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าตัวชมพูพันทิพย์มันคล้ายๆแตร แล้วตัวดอกอะค่ะ อ่า ของอ่าของภาษาสเปนนะคะ ก็จะมีหลายชื่อ อย่างเช่น Roble de Sabana นะ ถ้าแปลตรงตัวก็จะเป็น เอ่อ ต้นโอ๊กของสวรรณานะคะ Guayacán Rosado Rosado แปลว่าสีชมพูนะคะ Rosa ก็ได้ Rosado ก็ได้นะ แถบลาตินอเมริกาจะชอบพูดว่าสีชมพูเนี่ย เขาจะชอบพูดว่า Rosado มากกว่า Amapate Lapacho นะ แล้วก็ Maquilishuat นะคะ Maquilishuat ศัพท์เหล่านี้ก็คือโอเคอัพค้นพบในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พอเรา search เข้าไปใน YouTube ก็เห็นว่าบางประเทศอ่ะเขาใช้คำนี้ บางประเทศใช้คำนั้นนะคะ อย่างเช่น Roble de Sabana ก็เห็นว่าเออในคอสตาริกาก็จะใช้คำนี้นะคะ Guayacán Rosado หรือ Amapate ก็น่าจะเป็นแถบเม็กซิโก กัวเตมาลา แต่ว่ามีที่อ่า Lapacho นี่สุดจะเวเนซุเอลานะคะก็ประมาณประมาณนี้เนาะ เผื่อถ้าใครมีเพื่อนแถบๆนั้นนะคะ แล้วก็อยากจะคุยเนาะว่าเนี่ยเธอมีต้นไม้นั่นบ้านฉันก็มีต้นไม้นี้ อันว่ามันก็เป็นหัวข้อที่สนุกดีนะคะ เรื่องพืชพันธุ์และสัตว์ป่าเนาะ ผลไม้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจถ้ามีเวลาก็จะพูดเรื่องผลไม้หรือว่าผักนะ ว่าเราอ่ะก็เอามาจากเขาอ่ะเยอะเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ แล้วก็ประเทศเอลซัลวาดอร์ อันนี้น่าสนใจมากที่บอกว่าค้นพบข้อมูลน่าสนใจก็คือว่าเขาเป็นต้นไม้ประจำชาติเลยค่ะนะคะ เป็น árbol nacional นะคะ ซึ่ง símbolo ของเขาหรือว่าสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือคือเอ่อการต่อสู้ยืนหยัดอดทนหรือว่า resistencia resistencia นะคะ เพราะว่าเอ่อเขาบอกว่าเขาเป็นประเทศเล็กๆที่ผ่านสงครามผ่านอะไรมาในอดีต เขาก็ยังยืนหยัดมาได้นะคะ resistencia เป็นความภาคภูมิใจนะของคนเอลซัลวาดอร์ ทีนี้ อ่าโอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชมพูพันทิพย์ <laughs> มาเข้าสู่แบบว่ามามายังไง <laughs> ใช่ไหมแบบมายังไงชมพูพันทิพย์กับสเปนเนาะเออกับภาษาสเปนนะคะ ก็ชื่อนั่นเองอยากจะมาแนะนำนะประมาณนี้นะคะอ่ะอ๋อขอโทษทีค่ะ อย่าง Roble de Sabana อ่ะก็คือถ้าแปลตรงตัว Roble อ่ะก็คือต้นโอ๊กนะคะ ส่วน Sabana ก็คือทุ่งหญ้าสวรรณาเขาได้ชื่อว่าเป็น Roble de Sabana เพราะว่านะตัวเขาเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ resilient แล้วก็สามารถเติบโตได้ในสถานที่ยากลำบากในภูมิอากาศที่กดดันนะคะสภาพอากาศที่โหดร้ายอะไรเงี้ยเขาก็สามารถออกดอกได้นะคะอย่างอ่านั่นเองก็เลยได้เป็นชื่อที่มาของชื่อนี้นะคะอ่ารับก็เลยอยากจะมาแนะนำ verb นะคะตัวหนึ่งที่ชื่อว่า florecer อ่า verb florecer verb florecer นะคะก็คือ verb to bloom นั่นเองในภาษาอังกฤษนะ to bloom มันก็มาจากคำว่า flor นะ flor นะเขียนตรงนี้ก่อนก็ได้ la flor ก็คือดอกไม้นะคะ pues คำนี้เป็นเพศหญิงค่ะ ปกติแล้วคำที่ลงด้วย or เนาะอย่างเช่น profesor director ที่เขาเป็นเพศชายเนาะแต่ว่าคำนี้เป็นเพศหญิงนะคะ la flor เขาก็เลย florecer to bloom วิธีการผันนะคะ อันนี้อัพก็ให้ในรูปของเป็น presente presente ก็คือ present tense นะให้ในรูปของ present tense ก็จะเป็น florezco นะเขาจะผิดปกติที่ตัวโยนะคะ เขียนตรงนี้ดีกว่า เป็น presente เนาะเป็น presente เขาจะผิดปกติที่ตัวโย ก็จะเรียกว่า yo irregular ก็ดูจากหน้าตาก็คือ ecer มันก็จะเป็นอย่างนี้ florezco florezco floreces florece florecemos florecéis florecen แน่นอนว่าใครเรียนภาษาสเปนนะคะที่เป็นสำเนียงยุโรปนะอย่างเช่น florecer เราก็จะเอาลิ้นออกมาด้วยนะคะ ตัว C ของเราเนี่ยค่ะ C ตัวเนี้ยก็จะพูดเหมือน th เนาะแบบ th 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 นะเหมือนเราพูดเลขสามเนาะ three florecer นะแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบ ประเทศนะ <laughs> พูด florecer พูดเหมือนตัว S เลยนะ florecer อ่า flores floreces florece ครูอับชินเซขอโทษค่ะ florece อืมโอเค ก็ I bloom ก็พูดได้นะ อารมณ์เหมือนแบบเหมือนเป็นแบบเปรียบเทียบไง เออแบบฉันเบ่งบานอะไรเงี้ย อืม ก็พูดได้นะคะ แต่ว่าหลักๆ ถ้าเราจะพูดถึงดอกไม้ แน่นอนว่าดอกไม้หนึ่งดอก florece ดอกไม้หลายดอก florecen นั่นเองนะคะ Muy bien ทีนี้แอปก็เลยให้ประโยคที่เป็น quote เลยละกัน <laughs> เป็น quote นะคะของคุณ Lady Bird Johnson นะเขาเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเอ่ออเมริกาเป็นคนแรกนะคะ เป็น First Lady คนแรกของ Estados Unidos หรือว่า Estados Unidos อ่าประเทศสหรัฐอเมริกา Donde florecen las flores hay esperanza แหม ก็ดูจะแบบว่า <laughs> เข้าธีมนะความแบบว่าอดทนอดกลั้นอะไรประมาณนี้นะ Donde florecen las flores ที่ไหนดอกไม้บาน ที่นั่นก็มีความหวังนั่นเองนะคะ อารมณ์แบบ donde ก็คือ where ค่ะ อารมณ์ที่ไหน florecen las flores นะ พอแบบว่ามันเป็น verb ที่มันไม่ต้องการกรรมอะบางทีอะสเปนอะเขาชอบสลับที่ค่ะ เออเออเขาชอบสลับที่ก็คือจะเอา verb ขึ้นก่อน เอาเอา subject ไว้หลัง คือมันจะไพเราะกว่าเนาะ Donde florecen las flores hay hay ก็คือ there is there are นะคะ esperanza esperanza ก็คือความหวังค่ะ hope ภาษาอังกฤษของประโยคนี้นะคะก็คือ where the flower blooms นะคะ does so hope นะ does so hope ใช่ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ใช่นะคะ โอเค เอาภาษาอังกฤษเบอร์ <laughs> so does ไม่ใช่ does so นั่นดูไงไปแล้วไปแล้ว so does hope so does hope นะคะ เออ ก็ว่าแปลกๆ <laughs> โอเคค่ะ ขอประทานอภัย เป็นครูสอนภาษาสเปน <laughs> โอเค Bien นะ โอเคค่ะ ต่อมาก็มีเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น estamos en verano y muchas flores están floreciendo como los robles de sabana อืมนะ พวกเราก็อยู่ใน summer นะคะ we are เนอะอันนี้ก็คือเป็น verb estar ใช่ไหมคะ แล้วก็ผันเป็น estamos ก็ถ้าแปลก็คือ we are หรือว่าพวกเราอยู่เนาะ estamos en verano en verano ก็คือ summer นะคะ ตัวนี้จริงๆ ถ้าเราอ่านเร็วๆ มันก็จะแบบว่ามันนิดนึงอะค่ะ มันคือจริงๆ ถ้าเวลาอ่านอะมันจะอ่านเป็น en verano นะ เออ en verano ถ้าสมมติมันตามด้วยตัว v นะคะ ตัว v มันจะอ่านว่า m en verano en verano นะ อืม เออคำนี้พูดบ่อยนะ อัพก็เลยอาจจะ เนี่ย ถ้าพูด en verano en verano จริงๆ มันแทบจะไม่ต่างนะจริง en verano en verano มัน มันแทบจะอัตโนมัติอะเออ นะคะ en verano y muchas flores están floreciendo นะคะ และดอกไม้หลายดอก many flowers นะ ตรงตัวเลย están ก็คือ verb to be เหมือนกัน floreciendo อันนี้เป็น verb florecer นะคะ ก็เอามาทำเป็นรูป ing นะคะ หรือว่าเติม iendo เข้าไป นะก็เป็นเหมือนเป็นฟอร์ม ing นะคะ ฟอร์มว่ากำลังเบ่งบาน กำลังเบ่งบานนะคะเช่นนะคะ como แปลว่า such as หรือว่าเช่นนะคะ ก็ต้น robles de sabana นะ muy bien โอเค ก็อย่างเช่นสำหรับ verb ing เนี่ยมันจะมีสองหางนะคะ ก็คือ ando กับ iendo สมมติคำว่าอะไรดีอะคำว่าซื้อ comprar ถ้าเราบอกว่าฉันกำลังซื้อก็จะเป็น estoy ก็คือผัน estar เนาะเคยสอน estar ไปแล้วเนาะ estoy comprando อ่า una flor อะไรเงี้ยฉันกำลังซื้อดอกไม้หนึ่งดอกนะคะถ้าเป็นแหมซื้อสักช่อนึงแล้วกัน un ramo de flores อันนี้ดอกไม้ช่อหนึ่งอ่า estoy comprando un ramo de flores นะคะ เป็นต้นนะอ่ะวันนี้คำศัพท์เกี่ยวกับดอกไม้ไปแล้วนะคะ flor summer ค่ะ verano verano คือ summer เนาะแล้วก็กริยา florecer หรือว่า to bloom นะคะ แล้วก็วัฒนธรรมก็คือเอ่อเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง แล้วก็เป็นต้นไม้ประจำชาติของประเทศเอลซัลวาดอร์ซะด้วยนะคะ มีความหมายถึงการยืนหยัด resistencia นั่นเองเนาะ แล้วก็ให้ quote <laughs> สวยๆ ของคุณ Lady Bird Johnson นะคะ Donde florecen las flores hay esperanza นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ตามใจครูอัพสุดๆเลยนะคะ <laughs> เป็นคอนเทนต์ที่แบบเออชอบอยากจะทำก็เลยทำนะคะอ่าส่วนคอนเทนต์เรื่องอ่า grammar หรือว่าคำศัพท์อื่นๆเนี่ยก็กำลังทยอยทยอยทำอยู่เนาะกำลังทยอยเตรียมนะคะ เพราะว่าสอนในห้องมันก็จะมีเอกสารอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้ามาทำแบบว่าลง YouTube เนี่ยก็จะต้องอมีการเปลี่ยนแปลง edit เพิ่มเติม พอดีตอนนี้ความกำลังทำคอร์สที่เป็นเอ่อที่ร่วมกับ Skill Lane นะคะ เป็นคอร์สที่สอนภาษาสเปน เป็นภาษาสเปนเพื่อการสื่อสารคอร์สสองนะ เคยทำคอร์สหนึ่งไปแล้ว แล้วตอนนี้กำลังทำคอร์สสองในนั้นพวกเนื้อหาเนี่ยอัพก็เลยยังทำเนื้อหาตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะต้องอัดวิดีโอตรงนั้นต่อนะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้เวลาน้อย แต่ว่าอยากอัดวิดีโอ <laughs> ก็เลยมาอัดวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ไปก่อนเนาะเออนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยละกันนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามช่องของครูอัพนะคะ ถ้าใครชอบภาษาสเปน แล้วก็เจอกันในอีกคลิปหน้านะคะ ในอีกอีกในโอกาสต่อไปอ่าในอีกอีกคลิปหน้า มอมอมอ more clips ภาษาอะไรไม่รู้เนี่ยเบลอไปหมดแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Muchas gracias y adiós สวัสดีค่ะ